นั่งโซฟา เออ ไม่กลัวหรอก ตาน้อยน่ารักเนี่ย ตาน้อยจะขี่รถดูดู ไหวไหม ตาน้อยไหวไหม
ขับเมื่อวานก็จะมา
ไปได้อยู่ มากว่า
อ๋อ ในกลุ่มแล้ว <laughs> ตอบว่ายังก็
ไม่กลัว
ไม่กลัว ไม่กลัวหรอก น้อยน่ารัก น้อยไม่ได้กลัวขนาดนั้น
พอจีเยอะ พอจี พอจีเยอะ พอจี
เอ้ย พอจีเลย พอจีน้อยเลยเหรอ
พอจีน้อยเลย
จีน้อยเลย
ไม่กลัว
เอา ไม่กลัว ก็ไม่กลัว อยู่ด้วยกันนี่ไง กาแฟไข่เนี่ย
ไม่กลัวยิ้ม
กลัวยิ้มนะ กลัวไห้ได้
ให้ยายน้อยยิ้มเลย ตาน้อยยิ้มหน่อย นั่นไง
ไม่ยิ้ม
โอ้ ไม่ยิ้ม ตาน้อยร้องไห้เลย ร้องไห้ ร้องไห้เลย
ไม่
เอา แล้วตาน้อยทำอะไรอ่ะ ตาน้อยตบมือเหรอ ตาน้อยตบมือเลย ตาน้อยตบมือหน่อย
ไม่
ไม่ ตาน้อย ตาน้อยทำอะไรดีอ่ะ ให้ตาน้อยทำอะไรดีนะ ตาน้อยทำอะไรดี แตะ ตึง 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 ตึง
น้อยไปเลย
น้อยไปเลย ของแตน น้อยของแตน เอา มีขยะด้วยเหรอน่ะ อาบนะ
ของแตน
ตาน้อยเต้นให้ดูหน่อย ตาน้อยเต้นให้ดูหน่อย ตึงตึงตะระตึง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  ตาน้อยไม่เต้นเลย ตึงตึงตึงตะระตึงตึงตึง อุ้ย ตาน้อยเต้นแล้ว โอ้ย ยุงยุงยุง เอ้ย ยุงยุง ตึงตึงตึงตะระตึงตึงตึง ตึงตึงตึงตะระตึงตึง ตึงตึงตึงตะระตึง อ๋อ ไม่กลัวหรอกลูก เราเก่งอยู่แล้ว น้องเพชรไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ก็มีคนปราบบางทีจากคนหนึ่งก็ดีคือกัน มันจะไม่ได้ดื้อคัก เรารู้จักกลัวนี่แหละ นี่แหละ ตาน้อย ตาน้อยก็คนนี้แหละ ก็เขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้ เขาก็ย่างมาดีๆ ของเขานี่เด้ บัดนี้อันไปพ้อคนคือน้อยอยู่ในบิ๊กซี อยู่ในห้างอีหยังทั่วไปนี่ กลัว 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 กลัวอะไรเหรอลูก ตาน้อยเพิ่นน่ะ หน้าตาคือทรงผมคือ ไอ้ทิดน้อย ไอ้ทิดน้อยลาวสิเป็น แต่สมัยแต่ก่อนนี่สิเป็นมือขวาของอรดี แซ่บเด้น้อยบักม่วงอะ เอามาไว้ถ้าบ่มกินนะ บ่กินก็กินดิบได้เลยสบาย ซุมห่อไว้นั่นกำลังสิสุก กบก็บ่ย้าน ขี้เกียมก็บ่ย้าน มื้อเช้านี่ไปอุ้มไก่ ข่อยบ่ทันได้ลงคลิปอยู่ ไก่ตีพะยะนั้นนั่น แต่ว่าเพชรนี่ย้านน้อยๆ แต่ว่าพลอยนี่บ่มีย้านเลย
ที่ข่อยคือสิเป็นตาย้านกับขี้เกียจ ก็เป็นตาย้านกับแก่เดี๋ยว
ไม่เคยกลัวอะไรยกเว้นตาน้อย ตาน้อยคนเดียว ที่จะเอาอยู่ ตัดตะละลัดตัดตึง ตัดตึงตะละลัดตัดตึงตะตึงตึงตะ ข่อยว่าอันนี้แน่นอน ข่อยว่าเดี๋ยวโตนหลานข่อย เจ้าก็ได้โตนข่อยเปียง ข่อยบ่ได้อยู่หมู่เจ้า ข่อยบ่ได้กินหยังหมู่เจ้า <laughs> หน่อยว่า ข่อยมีแตะลี่อยู่นี่ ข่อยเหลือโตนละเขาตัว
ไม่
ไม่
กินมะม่วงไหม กินมะม่วงไหม
กินมะม่วง
เราจะไปซื้อของกันวันนี้เปล่า
กินแตงโมป่ะ กินแตงโมป่ะ
ซื้อพรุ่งนี้เนาะ
จะกิน
พรุ่งนี้ค่อยไปตลาด
จะกินอะไรล่ะ
พันคุ้มค่าของลูกไป
ฮะ
มันคุ้มค่า อยากติด
บ่คุ้ม